พี่น้องยามมื้อแลง ถ่ายธรรมศาสตร์ยามแลงพี่น้องเบิ่งเด้อ ยามแลง หมากสลีปลูกใหม่พี่น้อง กำลังขึ้นกำลังงาม เห็นบ่ นี่ กำลังงาม ก็หมกเพชรแม่มอนก็ติดแล้ว หมกพริกขาวหมกเพชรขาวอันนี้นะ กำลังงามเลยพี่น้องเออ ที่ปลูกใหม่ กินตัวนั้นหมด ก็สิต่อตัวนี้แหละนี่เด้ หักหลายพักก็ได้พี่น้อง มัสลีนะแก่เมื่อไหร่นี่ แก่เมื่อไหร่นี่ แก่เมื่อไหร่ นี่ หักได้แล้ว นี่มันสิต้มหมูแรง แก่เมื่อไหร่พี่น้อง หักต้มหมูแรง เอาเบิดพวกมันก็ให้อัน ก็โรยเพิ่นไปให้งัวเพิ่น ให้งัวเพิ่นกิน ฮักในเด้อล่ะเด้อหมักสลีลูกเด้อฮักหมักสลีต้มในเด้อลูกเด้อ นี่ แกร้ายเลยนี่มันสีขาว ฮักเบิดเลย เห็นบ่พี่น้อง มังหงไม่หมอนเบิ่งแน่นี่ หน่วยใหญ่ใหญ่ มังหงนะ ใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย มังหงขังเลยพี่น้อง เอาไว้กินสุก แผ่หลายแล้วมักสลีต้มกินหลายหม้อเลยได้พี่น้องเอ้ยมักสลีนี่ ต้มหลายหม้อแล้วมีแต่หมักแก่ๆ อันนี้ก็ตีเป็นหัวยะอยู่นี่ แก่แล้วนี่ก็หันเด้ในนะ เขาไปเบิ่งนั่งหลาเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ในเฮือนครัว เออ สบายดีละ
สบายดีพี่น้อง การคั่วไก่พี่น้องเอ้ยว่าสิแกงไก่ใส่ปีพี่น้อง
คั่วไก่ แกงใส่หมักปีหมูแรงวะ
แม่นแล้ว
เออเห็นดิ แม่มอนซื้อโตหนึ่งสามสิบพันพี่น้อง
แพงเนาะแม่เนาะ
อืมแพง
น้อยๆนึง
อืมสามสิบพันหน่อยหนึ่งร้อยบาทเลยพี่น้องตัวนี้หน่อยหนึ่งไก่แพงงามนี่ ซื้อร้อยบาท ไก่แพง ไปเบิ่งมะม่วงเบิ่งมะม่วงไปมอนเด้อเขียวเสวยพี่น้อง ผักหอม ผักตังสาย โอ้ย ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเขียวเสวย ต้นน้อย เห็นบ่พี่น้องมะม่วงแม่มอน เขียวเสวย ไป มาเบิ่งทางนอกกัน ส้มธรรมศาสตร์ยามมื้อแลง ไปนำกัน เห็นบ่ ทำสิกิน กินหมดซุมนี่แล้วก็ ต้นนั้นขึ้นต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อ สลีพันธุ์ขึ้นต่ออีก สลีข้าวเหนียวซุมนี่นะสลีข้าวเหนียวซุมนี่ตัวมันแก่แล้วนี่ปลูกก่อน ตัวนี้ปลูกน้ำหลังสลีพันธุ์นี่ งามงามต้นสูงสูง สลีพันธุ์สลีหวานนั่นนะ ในเหลืองๆนะพี่น้อง ตัวมดตัวนั้นกับตัวนี้แก่ฮะกันนี้พักสุมนี่ เด้ตัวเพิ่นบ่งใหม่ นี่ เพื่อมดสุมนี่กับตัวนี้ขึ้นต่อ ได้กินต่อกันเลยพี่น้อง <laughs> บัดนี้ก็แม่หมอนสิพาไปเบิ่งกัน สองไอ้น้องเพิ่นเด้อ สองไอ้น้องเพิ่นไปเฮ็ดเฮือนน้อยให้ แม่นางจ้อย ถึงขั้นใดเลย ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกัน เป็นหยังจ้อยซื้อหยังอ่ะนะลูก
แม่น้อง เมื่อยสิ ไป ล้างถ้วย
คือบ่สบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีพี่น้องยังอย่างว่าไอ้ยิ่งนงสินคือตลกแทนพี่น้องเอ้ย
เออ โอ้ บ่ฮู้ความแท้เจ้า
โทษโทษ
เออ สบายดีพี่น้องเหรอวะ นี่เพิ่นมาเฮ็ดร้าน <coughs> นี่ก็ร้านค้าใกล้ๆ ร้านค้าลูกไผ่แม่ไซเพิ่นเปิดร้านขายเครื่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ ร้านขายเครื่อง บ่ได้ไปซื้อไกลแล้วล่ะ ซื้อใกล้ๆแล้วบัดนี้กินกาแฟนมนี่บ่ยาก ลงไปเบิ่งนำกัน เพิ่นเฮ็ดถึงขั้นใดล่ะ เฒ่าแต๊ก เฒ่าเบิ้น กับ เบาลอยเพิ่น ผู้ที่พาไปซื้อ ไม้ซื้อหยังตัดเสาตัดหยังให้นั่นแหละ เลยพี่น้อง มาหอดเลย เฮ็ด สามคนเท่าเพิ่นสแต็ก เท่าเบิ้ลเท่าอันนั้น แตกสบายดีพี่น้องนะลูก
อ่ะสบายดีพี่น้อง
<laughs>
มาปุ๊บโตไปอันจ้อยได้พี่น้องนะ
เบิ้ลสบายดีนะลูก
เพื่อน
<laughs> บุกเพื่อนหน่อย
ตอกไหมบอ
เลยสบายดีพี่น้องแน่เลยสีเลย สบายดีพี่น้องแน่
ไปเลย
เลยสบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้องนะ
สบายดี
สบายดีเด้อกว่าอย่าขี้คุยละกว่า
เออบ่ได้ขี้คุยเมื่อยเฮ็ดเวียก
ได
พี่น้องเอ้ยเมื่อย้แห้งเดียวนี่
โอ้ อันเดนางจ้อยอันนางแอ
สบายดีพี่น้อง
อืม
นี่มันก็เปียแล้วแหละนี่
ไม่ยังตกมานะ
ฮะ
ไม่ยังตก
ว่าแม่แคน
แขนขาย่อมแต่เรา
บกล้าประเซินกล้องพี่น้อง บกล้าประเซินกล้องหลักอายก็เลยบกล้าสบายนั่นนี่แหละ คนบ้านนอกบ้านนาเฮาเป็นนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยอย่าไปถือสาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปถือสาเด้อ นอกบ้านนาเฮาก็เป็นนั่นนี่แหละบกล้าประเซินกล้อง คนนั่นแหละเป็นผู้พาไปซื้อไม้ซื้อหยัง ไม้ดิ่วสังกะโศกสังกะสีพาไม่เหี้ยนี่กะ
ยังมียังมียังมียังเห็ดอีก
อะไรกระเทิบ
เพิ่นนั่นแหละ
ต้นหนึ่งอีกผักหนึ่งเด้
เอาเลย
นี่แหละเพื่อนนางจอยกะเห็น เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ขอมาว่า แม่หมอนรีวิวอีกรอบเด้อว่าซั่นเด้
อันนี้ก็
รีวิวเพื่อนนางจอยให้
ของไม้สี่เมตรกระทานสองเมตร
เบิ่งอีกแน่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นอยากเห็น
คนผัดบ่ฮอดสองเมตร
ก็เลยสิถ่ายให้เห็นเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่เด้ นี่แหละเพื่อนเพิ่นก็ได้จังซี่แหละ พาไม่เหี้ยกระดอกหมดแล้ว ฝนสาดใส่กระเปียกเบิด ทางหลังทางทางหัวนี่ ทางทางหัว ดินเพิ่นก็นี่แหละขอบเขตหัวมันนี่แหละในดินเพิ่นนะ ปั่นกัน ดินมูลพอปั่นให้ ก็มาปลูกนี่แหละ อยู่ในนี่แหละ น้องสะรวมเด้อพี่น้องเด้อนี่ น้องสะรวมมืดบ้าน ขำมาก็เมื่อไรงัวไรควายเมื่อไรเฮือนไผเฮือนมันเลย น้องสะรวมมืดบ้านอันนี้ค่ะ ปลาล้าอยู่นี่บ่แห้งจักเทื่อน้ำนี่เดือนสี่เดือนห้าบ่แห้งน้ำในหนองนี่พี่น้องเอ้ย เอ๊ะสิได้สิยาเลยได้น้องอันนี้นะ แต่แต่แม่ม้วนมาท่านได้มาอยู่บ้านนี่เลยน้องนี่เกิดนะ พี่น้อง เอาก็ใส่เส้นเลยพี่น้องเด้อใส่เส้น ใส่เส้นสิปู ไปเส้นสิปู ปูเนี่ยก็เอาผ้าไม่เหี้ยปูเอาเลยพี่น้องเด้อปูเนี่ยก็ได้ ปูกับผ้าไม่เหี้ยปูแอมกับผ้าไม่เหี้ยแอม
ก็แดด
อืม
โอ้มันก็ใครก็ตลาดเนาะโอ้ยค่อยสิ
มันก็จะแข็งเพราะว่าเฮ็ดทีอยู่
เยกเยก
เออใส่ไม้ทีอยู่
ว่าง่ายๆกันมันใครก็ตลาดนะว่าง่ายๆกัน
ใส่ไม้เดียวทีอยู่แข็งอยู่ดอก
บ่ได้เฮ็ด
คนก็
อืม
ขันห้องเลยแม่นบ่นี่
คนวนหัวนี่กะ
แล้วก็มาเกาะออกกระเถิบมาทางหน้าพี่อีก
จักยังขี่นอนเต็งอยู่
ก็จะกว้างออกไปอีกพี่น้อง
ว่าง่ายอ่ะ
ตัวนี้เป็นตัวนอน
มันใครกว่านิดนึงนะว่าซั่นซะ
ตัวนี้เป็นเฮือนนอน เนาะ
ตอกซะอีกกูฮะ
มันมาทันแรกก็ทำนี่บัดมาแรกคนละจังเบิงอีกเนาะพี่น้อง
มาใหม่อีกยังบ่เลย
เบิงไปเรื่อยๆ
แต่มันแบบแล้วเนี่ยถือว่าคักแล้วนะแบบแล้ว
ใส่เออ เออแล้วมันนักสิคักเองมันดอก <laughs> นี่พี่น้อง ใส่เส้นยัวเลยเด้อ ตอกไม้ใส่ทางกลางใส่เส้นยัว มื้อนี้บ่แล้วดอกมื้อนี้อีกมื้ออื่น
แต่แกเอาขางมาเองเอามาขางมาเอง
หมดมื้อ มื้ออื่นหมดมื้ออาจจะแล้ว
เออเอาขางมาเอง
ต้นนี้บ่แล้วดอก
ต่อไม้ตัวนี้มันหักพอดีเสาตัวไม้หัวเสาตัว เออ นั่นแหละ เออเอาขวางกัน
ค่ะ สังกะสีแบบ
เอาหัวเสาตัวนี้
เห็ดกระเถิบมาฮ้อนหั่นนะเห็ดแบบเพื่อนโอเดนโอดนน่ะนะพี่น้องเอ้ยส้นใส่กันหั่นนะอันนี้นะ
ลงไปตูลงไปยาวให้
สังกะสีส้นใส่กัน
ดื่มไว้หนึ่งกับกับ
เห็ดนี่นะ
ไป
เห็ดนั่นดอก
ไปเลย ปกติจะกันกับพ่อเราไปเลย
ในทางหน้าพี่น้อง
ตรงแบบเดียวนี่แหละนี่แหละ
เมื่อนี้สิได้ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเฮ็ดต่อมื้ออื่น มื้ออื่นดำเนินต่อ มื้อนี้สิได้ซ้ำนี่ก่อน
เออนี่เนาะ
ค่ำแล้ว
ปลูกเนาะออกมานี้น้องใกล้ๆนี่คอยอยู่ใกล้น้องนี่
แอบไม่เหี้ย ปูก็ไม่เหี้ยเด้อพี่น้องเด้อ
หดน้ำ
<laughs> เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ
จิกเลยฮะ แตก จิกเลยหรอก
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย